ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่
น้ำตกภูซาง ไปเล่นน้ำกันเลย น้ำที่นี่นะคะ น้ำที่ตกลงมาจะเป็นน้ำที่มีความอุ่นความร้อนนะคะ เพราะที่นี่คือน้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทย และน้ำข้างล่างนะคะ จะเป็นน้ำที่ไหลมาจากต้นแม่น้ำนะคะ ก็จะมีความเย็น แต่น้ำที่ตกลงมาจะมีความอุ่นนะคะ เด็กๆก็จะชอบไปเล่นน้ำกันที่น้ำตกอุ่นตรงนั้นที่ตกลงมานะคะ เพื่อให้ร่างกายมีความอุ่นของน้ำ ที่นี่นะคะแม่ยุ้ยได้เจอ ผึ้งนะคะ เพราะที่นี่มีรังผึ้งขนาดใหญ่อยู่ บนต้นไม้สูงนะคะ เดี๋ยวแม่ยุ้ยจะซูมให้ทุกคนดูนะ โน่นค่ะ ทุกคนจะเห็นรังผึ้งที่มีขนาด ใหญ่และก็หลายรังมากๆนะคะ อยู่กันบนต้นไม้ต้นนี้นะคะ แถวนี้ก็จะมี ผึ้งจำนวนเยอะก็ไม่แปลกนะคะ แต่ผึ้งพวกนี้ เป็นมิตรกับ เด็กๆและทุกคนนะคะ เขาไม่ลงมากัดมาต่อยนะคะ น้ำไม่ลึกนะคะ ทุกคนเห็นแล้วว่าน้ำไม่ลึกนะคะ น้ำตกที่นี่สวยมากๆนะคะ หากใครแวะมาจังหวัดพะเยา มาเที่ยวกันนะคะ ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะตอนนี้แม่ยุ้ยกำลังเดินตามไปหาเด็กๆนะคะ ทุกคน ได้ลงน้ำน้ำตรงนี้เย็นมากๆนะคะ น้ำเย็นมากๆ แต่น้ำที่ตกลงมานี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ ข้างบนเขาจะเป็นบ่อน้ำอุ่น บ่อน้ำร้อนเลยนะคะ พอน้ำตกลงมาเขาจะเป็น น้ำอุ่น พอเขาลงกระทบกับน้ำเย็นรวมกันเขาก็จะกลายเป็นน้ำเย็นไปทันที เพราะน้ำข้างล่างต้นแม่น้ำเป็นน้ำเย็น แต่น้ำข้างบนต้นแม่น้ำเป็นน้ำอุ่นนะคะ เป็นบ่อซับน้ำอุ่นนะคะ เป็นบ่อแร่น้ำอุ่น ตกลงมาที่นี่เป็นน้ำอุ่น เด็กๆทุกคนเวลาหนาวก็จะพากันเข้าไปอยู่ ในน้ำที่ตกลงมานะคะ น้ำเย็นไหมคะ น้ำเย็นมากๆเลย
แต่ทางนี้จะอุ่นค่ะ
พี่แทนคุณน้ำอุ่นไหม น้ำอุ่นเห็นไหมแม่ยุ้ยบอกแล้วว่าน้ำข้างบนอุ่น <laughs> เด็กๆเล่นได้เลยนะคะ ขออภัยในความชุดว่ายน้ำของเด็กๆนะ ไม่ได้เตรียมชุดมานะ ก็ได้แต่กางเกงขาสั้นกับเสื้อยืดธรรมดานะคะ ไปเราไปดูน้ำอุ่นที่ตกลงมาจากตรงนี้นะคะ อุ้ยตรงนี้อุ่นแล้วค่ะทุกคน ตรงนี้อุ่นแล้วนะ ไม่เย็นเลยนะ อุ่นมากๆ เหมือนน้ำเราเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นเลยค่ะ อยากให้มาสัมผัสนะคะ เอ้ยเปียก <laughs> เปียกแล้ว ปียกแล้ว
ตกดอยกันไหม
อุ่นไหมอุ่นไหม
ตอนนี้ผมกำลังจะไหลตกดอยครับ ตอนนี้น้ำป่า
จะไหลแล้วครับน้ำปลาไหลหลาก
ไหลหลาก
You can get some. น้ำอุ่นใช่ไหมไม่ใช่น้ำเย็นใช่ไหม น้องปีนน้องปีนเข้าไปในน้ำอุ่นลูก
น้องปีนแล้วน้องปีนได้จะตกน้ำ
ไปเล่นน้ำอุ่นได้เลยลูก
น้ำป่าไหลหลากน้ำป่าไหลหลาก
ไปถึงไปเล่นน้ำอุ่นเร็ว ไปนั่งอยู่บนน้ำอุ่นโน่นลูก
น้ำป่าไหลหลากจ้ะ
แต่น้ำตรงนี้เวลาเราเหยียบเขาก็จะกลายเป็นน้ำขุ่นหน่อยนะคะเพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีก้อนหินเนาะก้อนหินจะอยู่ฝั่งโน้นนะคะก้อนหินจะอยู่ฝั่งโน้นแต่ทางโน้น มีน้องๆเล่นอยู่นะคะก็เลยพากันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ก็ยังเล่นได้นะคะน้ำอุ่นมากๆที่แท้คุณชอบใช่ปะ แต่ข้างบนวันนี้เราขึ้นไปไม่ได้นะคะใจจริงข้างบนน่ะ ข้างบนเราจะขึ้นไปผจญภัยป่าข้างบนนะคะแต่วันนี้เราขึ้นไปไม่ได้เขาปิดนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่ะวันนี้แม่ยุ้ยก็เลยได้พามาเล่นแค่น้ำข้างล่างนะคะ สบายไปเลยนะ เห็นไหมคะความอุ่นเขาเด็กๆไม่หนาวกันเลยนะคะ <laughs> เอฟเฟกต์เยอะ นี่นะคะเด็กๆชอบกันมากๆเลยนะคะ สนุกไหมคะ สนุกมากเลยค่ะ แต่น้ำเย็นมากเลยนะคะเดี๋ยวป้าไปเราไปเล่นน้ำอุ่นตรงโน้นที่ตกมาแล้ว น้องปีนห้ามกินน้ำนะ กินไม่ได้นะ เห็นไหมคะพอมาถึงตรงนี้ที่น้ำอุ่นตกลงมาเราก็จะรู้สึกว่าตรงนี้น้ำไม่เย็นเลยน้ำอุ่นมากๆเลยนะคะ
ขอดำน้ำได้ไหม
ไม่ดำน้ำค่ะรู้ไม่เอาเล่นกันเฉพาะตรงนี้ได้
แม่แต่หนูจะดำน้ำอ่ะ
อยากดำน้ำ พี่ปูนขอดำน้ำให้ดู <laughs> โอเคค่ะถ้าหนาวก็เข้าไปอยู่น้ำอุ่นกันนะคะ ค่ะ พี่ปูนขาเดี๋ยวพี่ปูนเราเข้าไปในน้ำนะแล้วก็บอกทุกคนว่าน้ำตกที่ตกลงมาอุ่นหรือเย็นนะ เข้าไปเลยแล้วไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยลูก เข้าไปเลยค่ะเข้าไปในน้ำเลยลูก เป็นยังไงบ้างลูก เป็นยังไงบ้างคะ น้ำอุ่นมากๆเลยนะคะ
แต่อ้วนเจ็บหลังค่ะ
อุ่นเจ็บหลัง <laughs> น้ำเขาแรงนะ เพราะว่าช่วงนี้มีฝนด้วยเนาะ ช่วงก่อนหน้านี้มีฝนน้ำเขาก็เลยจะเยอะหน่อย <laughs> น้องปีนก็สนุกพี่ขิงก็สนุกเลย แถวนี้น้ำเย็นหน่อย แต่ไม่เย็นมากนะ อุ่นๆ เพราะได้น้ำอุ่นจากน้ำที่ตกลงมานะคะ
หนาว
สนุกไหมคะ
ค่ะ
สนุกมาก <laughs> ตอนนี้น้องหนาวแล้วนะคะกำลังจะพาน้องขึ้นมาแต่งตัวนะคะ เดี๋ยวให้น้องปินแต่งตัวก่อนนะ น้องปินหนาวแล้วค่ะ เด็กๆก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ แต่งตัว กันเรียบร้อย ก็พากันกินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้ว วิวตรงนี้ก็จะสวยมากๆนะคะ ทางข้างหน้าที่เป็นทางขึ้นไปตรงนั้นคือทางขึ้นไปชั้น2ของน้ำตกนะคะ แต่วันนี้เรามาเขาปิดนะคะ ก็เลยไม่ได้ขึ้น รังข้างบนก็คือรังผึ้งนะคะ ที่แม่ยุ้ยส่องให้เห็นข้างล่างที่เห็นผึ้งเยอะๆเนาะผึ้งมาจากข้างบนนะคะ และตรงนี้ก็เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวนะคะ ใครมาที่นี่ก็ต้องมาเก็บภาพตรงนี้นะคะ มาถ่ายภาพคู่กับ ป้ายน้ำตกภูซางนะคะ แล้วก็เราจะได้ภาพข้างหลังเป็นน้ำตกลงมาพอดีแบบนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ทุกคน หากใครผ่านมาน้ำตกภูซาง ก่อนจะขึ้นไปเที่ยว ภูชีฟ้าเราก็มาแวะที่น้ำตกภูซางกันก่อนนะคะ หรือใครที่ลงมาจากภูชีฟ้าก็แวะมาเที่ยวน้ำตกภูซางกันก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดีนะ แวะมาชมความงามของน้ำตกภูซางอยู่ที่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนมากๆเลย น้ำตกอุ่นแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ทุกคนมาชมความงามกันค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ยุ้ยต้องขอตัวลา พาลูกๆกลับบ้านก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องยิ้มแก้มยุ้ยด้วยนะคะบ๊ายบาย สะพานวัดใจ